ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ของ ไอ ดี เราแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดเกียร์อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีเกียร์ดีๆเลยมันไม่ไหวจริงๆนะ อย่างน้อยมันต้องมีเกียร์ดีๆให้เราใส่บ้างสินะครับ แล้วก็มีอยู่อีกสิบตัวก็น่าจะลองใส่ไปอีกสักสิบตัวนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่ามันจะได้บ้างไหมครับ สิบตัวนะครับ สิบตัวก็มีลุ้นเหมือนกันนะ เผื่อจะ เผื่อจะได้มาบ้างอีกนะครับ สิบตัวนะครับ <coughs> เพิ่งตื่นนะครับ โอเคได้ไหม <laughs> ไดโนเสาร์โคนี่นะครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่โดน อ่า โอเค รอบที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเกียร์กันแล้วนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหม โอเค จะออกอะไรมานะครับ รอบนี้ อืม โพะ อื้อหือ ดัมปี้นะครับ เจ็บปวดเลยนะครับ อืม ขอเกียร์นะครับ ขอเกียร์ดูซิว่ามันบัฟจริงไหมนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ กดครั้งที่สี่นะครับ ดูซิว่ามันจะออกไหมครับ จะพุ่งมาไหมนะครับ เกียร์จะดาว <coughs> ขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะเนี่ย โอ้โห ทรงเกลือยะ อื้อหือ โอ้โห เกาะฟินิกซ์ ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง ไม่ดี อื้อหือ เจ็บ ดูนี่เจ็บเลย มาต่อกันเลย จะได้ไหมเนี่ย เรามาเสียฟรีอีกหรือเปล่า ไม่มีวาสนากับเกียร์ได้เลยนะฮะไอดีนี้ โอ้โห ค่าไม่ค่อยดีนะครับ เอาย่อยดีกว่า โอ้โห นี่ก็เหลือเกิน โอ้โห กุญแจกามเทพ อืม จบครับเรียบร้อย อือหือ อือ คือไม่ได้อะไรเลยนะ เซ็งเลย คือแบบ ไม่ ไม่ไหวจริงๆ มันไม่ไหวอะ โอ้โห คือแบบโคตรเกลือ ดูซิว่าจะเกลืออีกไหมนะครับ มันจะเกลืออะไรป่านนั้น โอ้ ไม่ออกมาจริงๆนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ โอ้โห โอ้โห กบจะเกลืออีกเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ จบแล้วครับ เกลือยันกบเลย โอ้ ตื่นมาก็แบบว่า เฟลเลยนะครับ ไม่รู้ได้อะไรนะ เกียร์ก็แบบว่า เหนื่อยใจแทน เหนื่อยใจแทนเลยอะ ไม่ได้เกียร์ดีๆเลยนะ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมาเปิดพวกนี้แหละนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำกันบ้านต่ออีกนะทุกคน อ่ะโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม